กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Date A Live เกมมือถือแนว 2D Action RPG ลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะฮาเร็มกู้โลก จากทางค่าย x7game ตอนนี้ทาง x7game นะครับผมแจกโค้ดสำหรับเกมนี้นะครับผมทั้งหมด 24 โค้ด แล้วก็มีส่วนลดเติมเงิน 99%ทุกแพ็คเติมเงินด้วยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดตัวเกมแล้วนะครับผมก็จะเจอรายละเอียดของตัวเกมนะครับ ก็จะมีส่วนลด 99% ตรงนี้นะผมแล้วก็แจก gift code 24 รหัสของขวัญนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีกลุ่ม Discord นะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็เข้าด้วยนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับผมโอเคครับผมให้เราดาวน์โหลดเกมตรงนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะพอเราดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะขึ้นคำว่าเปิดแบบของผมนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay กันดีกว่าครับผม เข้ามาที่การผจญภัยตรงนี้เลยครับผมคำสั่งตรงนี้ครับผมด้านขวามือตรงนี้เลย เกมนี้นะครับผมก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตาม story ของตัวละครตัวนั้นนะครับ จะผ่านด่านบทต่างๆนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับผมนะ แล้วแต่ story ของตัวละครนั้นๆนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บทที่ 3 นะครับ จะเป็น stage ย่อยแล้วก็ stage หลักนะครับนี่ตรงนี้เลยครับผมอยู่ที่ด่าน 3-3 นะครับ ตอนนี้กดท้าทายด่าน 3-3 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น preview ของรางวัลนะครับ ที่จะ drop เนาะกดท้าทายได้เลยนะครับ ก็จะใช้ซาลาเปานะครับผม 6 อันนะ ต่อการท้าทาย เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้ 3 ตัวละครนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นการช่วยเหลือของเพื่อนนะครับ เราสามารถติ๊กเลือกได้นะ อันนี้ผมไม่เลือกนะครับ ในการจัดทีมนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แค่กดติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเข้ามาในทีมได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ โอเคครับผม จัดทีมเสร็จกดต่อสู้ตรงนี้ได้เลย มาแล้วครับผม เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว 2D Action RPG นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มบังคับนะ ด้านขวาก็จะเป็นพวก skill การโจมตีอะไรต่างๆนะครับ พวก ultimate ให้ไม่ตายเนาะ ข้างบนก็จะเป็นการสลับตัวละครนะครับ ออกมาต่อสู้ได้นะ แล้วก็เกมนี้นะผมจะมีระบบ auto นะครับผมคำสั่งตรงนี้นะครับ auto โอเคครับผมเดี๋ยวเรากด auto กันเลยนะ ให้มันลุยไปเลยครับผมคำสั่ง auto เกมนี้ก็มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคน ถ้าเราเจอพวกบอสต่างๆนะ ผมแนะนำให้กดมือเอาดีกว่านะครับผม เห็นไหมครับมันจะใช้แค่ skill เดียวนะทุกคน ผมแนะนำใช้มือเล่นดีกว่านะครับผมจะได้รู้การ combo ของ skill ของตัวละครต่างๆนะครับเอาชนะแล้วนะ พอเราชนะก็จะได้รับของรางวัลหรือว่า item ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวละครของเราก็จะ up level นะทุกคน หลังจากที่เราเล่นผ่านด่านออกมาแล้วนะครับ ให้เรามากดรับของรางวัลจากกล่องนี้นะครับ มันจะรวบรวมดาวนะ ให้เราสะสมดาวตามด่านต่างๆ แนะนำให้เก็บ 3 ดาวทุกด่านนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผมคูณ 200% นะครับสำหรับ EXP แล้วก็ทองนะ ในส่วนนี้ก็จะมีพวก dungeon ต่างๆนะครับผมหาทรัพยากรนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็จะเป็นด่านเนื้อเรื่องย่อยของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราด้วยนะครับทุกคน ในส่วนนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแอนิเมชันหรือเปล่า หรือว่าทดลองตัวละครนะครับ อันนี้ผมเข้าเล่นไม่ได้นะ ระบบอัปเกรดตัวละคร เดี๋ยวเรามาดูการอัปเกรดตัวละครกันเลยครับผม ให้เราเลือกตัวละครที่ต้องการที่จะอัปเกรดนะ แล้วก็มากดที่สมุดตรงนี้ครับ ถ้าเราจะเพิ่มเลเวลนะครับ เราสามารถมากดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม ในการเพิ่มเลเวลนะครับ มันจะมีให้เราเพิ่มแค่1เลเวลหรือว่าเราจะใช้คำสั่งในการอัพเลเวล max เลยนะครับ ตรงนี้นะ สูงสุดได้เลยนะครับ ตามเลเวลของเรานะ กดตรงนี้ครับผม นี่ครับ มันก็จะอัพเลเวลของเราจนถึงเลเวลที่เราอัพสูงสุดนะครับ ในส่วนนี้ก็ จะเป็นการอัปเกรดค่าต่างๆ ให้กับตัวละครของเรานะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการใส่การ์ดหรือว่าใส่ rune ให้กับตัวละครของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น skill ของตัวละครนะทุกคน อันนี้ก็สามารถอัพได้นะ เราต้องหาชิ้นส่วนตรงนี้มาก่อนนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับ ถ้าเราจะอัพขั้นของตัวละครนะครับ เรามาตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหม เราต้องหาเศษของตัวละครตัวนั้นมานะครับ ถ้าเราจะอัพขั้นนะครับ ตัวละครก็มาจากอนิเมะฮาเร็มกู้โลกทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนนะ แต่ละตัวก็ดูเองเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ เกมนี้ครับผมมีระบบจีบสาวด้วยนะครับผม ให้ทุกคนมาที่คำสั่งตรงนี้ครับ เพื่อทำการเข้าไปจีบสาวนะ กดเข้าไปเลย ให้ทุกคนสังเกตซ้ายมือตรงนี้ครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมของเรานะ เราสามารถเลือกจีบได้เลยนะครับ กดติ๊กเข้าไปได้เลย แล้วก็กดมาที่หัวใจตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะ แล้วมันก็จะพาเราลิงก์ไปที่แอนิเมชันตรงนี้นะ ก็จะใช้ดอกซากุระครับผม 10 อันนะ ในการจีบสาวกดเข้าไปครับ นี่เลยครับผม อันนี้ผมตั้งค่าให้มัน auto ไปนะ จะพูดคุยแบบเร็วเลยนะ สาวๆจากฮาเร็มกู้โลกนะครับทุกคนนี่เลย พูดคุยไปครับปล่อย auto ไปเลยนะเราสามารถกด next ก็ได้นะครับผมแล้วก็กด skip ก็ได้นะ มันจะมีคำสั่งให้เราเลือกนะครับผมในการตอบคำถามนะอันนี้ก็ลองเลือกมั่วๆดูก็ได้นะครับผมขอแค่ค่าสถานะตรงนี้นะผมในการเพิ่มขึ้นนะขอแค่อย่าให้มันลดนะครับทุกคน เพิ่มขึ้นก็ดีมากแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้านะครับสามารถพาสาวเข้าได้ ระบบกาชาปองณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด7ตู้นะทุกคนตู้นี้ก็จะเป็นตู้กิจกรรมนะครับ มันจะออกตัวละครหน้าตู้ตรงนี้เลยนะทุกคน ออกง่ายมากนะผมได้แล้วครับผมตัวนี้นะสุ่ม10โลเองนะครับผมได้แล้วนะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม ตู้นี้ก็จะเป็นตู้การ์ดนะครับ ก็จะการันตีนะการ์ดของตัวละครน้องคนนี้นะครับ อันนี้ก็การันตีตัวละครหน้าตู้เหมือนกันนะครับผมใครชอบตัวไหนก็ลองเปิดดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ปกตินะครับ จะเป็นตัวละครระดับ S นะอันนี้ก็ออกง่ายเหมือนกันนะครับผมตู้นี้นะ แล้วก็ตู้นี้ก็น้องคนนี้นะครับตัวนี้ก็ตึงเหมือนกันนะมันมีหลายตู้นะครับทุกคนไม่รู้จะเปิดตู้ไหนนะผมขออนุญาตเปิดตู้นี้ให้ดูเลยละกันนะครับผม10โลนะกดเปิดไปครับผมจะออกตัวละครระดับ S ไหมนะแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับให้เรากดค้างตรงนี้ได้เลย กดค้างเสร็จแล้วก็กดปล่อยได้เลยครับผม ปล่อยมือครับ นี่ เลยอ้าวออกเฉยครับผมตัวละครระดับ S นะน้องคนนี้เห็นไหมครับ rate การออกไม่ได้แย่นะผมสำหรับเกมนี้นะลองมาสุ่มดูครับผมตัวเกมก็แจกแพ็ค 99% อยู่นะอันนี้ก็ลองมาสุ่มดูครับผมมีหลายตู้นะมี7ตู้ด้วยกันครับผมแนะนำให้สุ่มหาตู้ที่การันตีตัวละครหน้าตู้ตรงนี้นะครับ เกมนี้ก็แจกโค้ดทั้งหมด24โค้ดนะทุกคนวิธีเติมโค้ดก็เข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่คำสั่งตรงนี้ครับกดติ๊กเข้าไปจะขึ้นหน้ากรอกโค้ดนะครับผมโค้ดเราหาได้จากไหนครับผมจากนี้เลย x7game กดติ๊กเข้าไปครับ มาที่ของของขวัญตรงนี้ครับแล้วก็รหัสของขวัญนะให้เรากดคลิกเพื่อรับตรงนี้ครับผมก็จะขึ้นหน้าต่างย่อแบบนี้นะ แล้วก็ให้เรากดติ๊กเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดคัดลอกแล้วก็มาวางตรงช่องกรอกโค้ดก็กรอกโค้ดได้เลยครับผมมีทั้งหมด24โค้ดนะอย่าลืมกรอกให้ครบทั้งหมดนะครับ จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆนะทุกคนแจกโคตรเยอะครับผมบอกเลยนะ ทั้งเพชรทั้งตั๋วกาชานะครับผมทั้งตัวละครนะแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้นะครับอย่าลืมกรอกโค้ดให้ครบทั้งหมดนะครับ X7 Game ก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะครับผมก็มีหลายฟังก์ชันนะทุกคน คลิกอัตโนมัติการแปล booster เครื่องมืออัตโนมัติอะไรต่างๆนะครับฟังก์ชันที่สำคัญครับผมตรงนี้เลยการแปลภาษาตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันในการแปลภาษาของเกมนะครับผมตรงนี้เลือกเป็นหน้าจอนะแล้วก็แปลเป็นตรงนี้ก็ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นภาษาอื่นก็ได้ครับผมมีหลายภาษานะ อังกฤษเวียดนาม ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับผมมีหมดนะ เลือกเป็นภาษาไทยเลยละกัน แล้วก็ให้เรากดแปลภาษาจากฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดติ๊กเข้าไปเลยนะ มันก็จะแปลภาษาเป็นภาษาที่เราเลือกนะครับ เห็นไหมครับผมอันนี้ผมเลือกเป็นภาษาไทยนะ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมแนะนำครับผมฟังก์ชัน Booster นะครับผม ฟังก์ชันนี้นะครับผมจะมีหน้าที่ทำให้เน็ตของเราเสถียรขึ้นนะครับผมแล้วก็จะหา VPN สำหรับเกมต่างๆนะครับ เกมนี้นะครับผมมีส่วนลดเติมเงิน 99% ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ ได้ทุกคนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมให้เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน 10 หยวนตรงนี้ครับผมเลือกไปครับ กดติ๊กเข้าไป ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ 99% off ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนลด 99% นะครับ จะเป็นคูปองส่วนลดนะชำระแค่ 50 บาทนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินได้เลยครับผมกดติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กเข้าไปนะครับผม ตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับ วิธีการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะ ผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer ผ่านบัตรเครดิต Visa ได้หมดนะครับผม ผมแนะนำให้เติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผมจะสะดวกกว่านะ นี่ครับผม Bank Transfer ก็จะเป็นพวกธนาคารไทยของเรานะครับ ผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะ กดติ๊กเข้าไปครับผม จากนั้นก็ให้เราตรวจสอบดูนะครับว่ายอดที่เราเลือกนั้นมันตรงกับที่เราเลือกแพ็คนั้นไหมนะครับ ถ้าตรงก็ให้เรามากดที่ชำระเงินตรงนี้ครับผม ตัวแอปก็จะลิงก์ไปที่การชำระเงินที่เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันเลยครับผมมาที่ตรงนี้ครับผมจะเป็นกล่องของขวัญตรงนี้นะ กดติ๊กเข้าไปครับผมกิจกรรมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมล็อกอินครบ 7 วันนะครับ จะแจกตัวละคร แจกเพชรนะครับ แจกตัวละคร 2 ตัวนะ นี่ครับผมน้องคนนี้แล้วก็คนนี้นะครับผมระดับ S นะคนนี้นะครับ แล้วก็จะแจกตั๋วกาชานะผมแจกทุกวันนะอย่าลืมกดรับด้วยนะ มีหลายกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ นี่เลยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมทดลองตัวละครไหมนะ นี่ครับผมกิจกรรม 7 วันตรงนี้นะครับอย่าลืมกดเข้ามาทำด้วยนะ ก็มีประมาณนี้ครับผมเกมมาใหม่จากทางค่าย x7game นะครับ มีส่วนลด 99%ทุกแพ็คเติมเงิน แจก 24 โค้ด ผู้เล่นใหม่รับไอเทมจุกๆไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ